สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเปิดไพ่ทาโร่ในหัวข้อ คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณ เรามาดูกันเลยว่า คนที่มีดวงชะตาผูกพันกันกับคุณ คนที่จะได้ลงเอยเป็นคู่กันนะคะ เขาเป็นใคร สามดาบค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เคยทำให้กันและกันเจ็บปวดมาก่อน คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณ อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมามากๆเลยนะ ใครคนนี้เนี่ยมีทั้งความ เสียใจ ความรู้สึกสูญเสีย มีความรู้สึกไม่เป็นที่รัก หรืออาจจะเป็น คนที่คุณ เคยเสียใจเพราะเขา หรือเขาเสียใจเพราะคุณก็ได้นะคะ ใดๆแล้วไพ่ที่เปิดออกมาได้เนี่ย พลังงานของตัวคุณนั้นเป็นคนที่เฉิดฉาย มีบุคลิกที่ดี หน้าตาดี มีออร่านะคะ The Star คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของฝ่ายบันเทิง เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใสในตัวเอง คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้น เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกค่ะ เจ็ดไม้เท้า ความพยายาม คนที่ต้องใช้ความพยายามหรือเป็นคนที่เขานั้น ปกป้องหัวใจตัวเอง พยายามที่จะยืนหยัด อยู่ด้วยตัวเอง อาจจะเป็นคนที่กลัวความรัก เหมือนเป็นพลังงานของคนที่อยากจะ ปิดกั้นหัวใจหรืออาจจะเป็นโสดมานาน ไพ่ใบที่2 The High Priestess เขาเป็นคนที่มีหัวใจที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่คาดเดาได้ยาก ใครคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส คุณกับเขาอาจจะมีความฝันถึงกันในช่วงหนึ่งนะคะ ไพ่ The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของ ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้น เป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต เขาเชื่อในโชคชะตา หนึ่งถ้วยค่ะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีความรักล้นหัวใจ เวลาที่เขารักใคร เขาจะทุ่มไปอย่างหมดหัวใจค่ะ The Empress คนคนนี้เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ชอบความ perfect ชอบผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม ต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รู้จักวางตัวดีนะคะ มีความฉลาดเฉลียว คนคนนี้เนี่ยชอบอะไรที่สมบูรณ์แบบนะ ออกแนว perfectionist เลยนะคะ หากคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่อ่อนโยน แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวเอง เหมือนเป็นคนที่คนภายนอกเนี่ยคาดเดาได้ยาก ไม่รู้เลยว่าคุณนั้นคิดและรู้สึกอย่างไร อีกทั้งพลังงานตัวคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมในตัวเองมากๆนะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง คุณรู้คุณค่าในตัวเอง คุณรู้ว่าตัวเองนั้นเหมาะและคู่ควรกับความรัก คนที่จะมาเป็นคู่กับคุณ จะต้องเป็นคนที่พยายามพิสูจน์ตัวเองและปกป้องคุณได้ Queen of Swords ค่ะ คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้น เขาจะเป็นคนที่ เกรงใจคุณ หากคุณเป็นผู้หญิงรับฟังนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะมอง ว่า คนที่จะสามารถอยู่กับเขาได้เนี่ย จะต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ มีทั้งความอ่อนโยนและดูแลตัวเอง ไม่เป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ก็เป็นคนที่ friendly เหมือนไพ่ The High Priestess นะคะ มีทั้งขาวและก็ดำ ในขณะที่ปกป้องตัวเองได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคน friendly แต่ยากที่ใครจะเข้าถึงคุณ คุณมีขอบเขตในตัวเอง อีกทั้งมีความใจดี มีความเมตตาที่มอบให้กับผู้อื่นได้ แต่คุณไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้น นี่คือ ตัวคุณนะ คนที่เขาปรารถนา หากคุณเป็นชายนะคะ ก็เป็นแบบเดียวกันเลย คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้นเนี่ย เธอเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เพียบพร้อมในตัวเอง เธอเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่มีเซนส์ มีสัมผัส แล้วก็ สามารถดูแลตัวเองได้ ปกป้องตัวเองได้ คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นในเรื่องของคนที่ มีความเมตตากรุณา ชอบแบ่งปัน เป็นคู่บุญนะ 6 เหรียญคือการแบ่งปัน การอุปถัมภ์ The Emperor ค่ะ นะ เป็นคู่กันที่แท้จริงเลย The Emperor กับ The Empress เป็นคู่บุญคู่บารมี คุณทั้งคู่เนี่ยมีความเหมาะสมกันมากทางเรื่องกายภาพแล้วก็ลักษณะรูปลักษณ์นะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เข้ามารับฟัง คนรักของคุณเนี่ย คนที่มีดวงชะตาผูกพันกัน เขามีภาวะผู้นำสูงมากๆ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่วางแผนอะไรแล้วเนี่ยจะต้องทำให้สำเร็จมีความมุมานะอดทน พูดจริงทำจริงคำไหนคำนั้น และเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว หากคุณเป็นผู้ชายนะคะเข้ามาฟัง ใครคนนั้นของคุณเนี่ยเขาจะรู้ตัวเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมาะสมกันมากๆ เพราะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนกัน คุณจะเป็นผู้นำเธอได้ ต่อให้เธอจะเฉิดฉายแค่ไหน จะเพียบพร้อมมีความฉลาดมากแค่ไหน แต่เธอก็จะยืนเคียงข้างคุณ เธอจะไม่กดข่มคุณ เธอจะไม่ดูถูกดูแคลน จะไม่ตัดสินคุณ เธอจะยกย่องเชิดชูคุณ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ เขาอาจจะเคยเผชิญความลำบากมาสารพัดเลย จนทำให้กลายเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่อดทน ขยันขันแข็งมานะภาคเพียร Queen of Pentacles ค่ะ ราชินีเหรียญ หากคุณเป็นผู้ชายเข้ามารับฟังนะคะ เธอของคุณคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นคุณค่าแล้วรู้คุณค่าในตัวเองแบบถึงที่สุดเลย คุณจะไม่กังวลในตัวเธอเลยว่าเธอจะไป friendly กับคนอื่นไหม ถึงเธอจะมีความใจดี แต่เธอก็ยังสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ เธอมีคุณค่า อีกทั้งในเรื่องของชีวิตการงาน เธอสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เป็นหลักมั่นคงให้กับตัวเองได้ ไม่เป็นภาระของคุณ หากคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะอยู่ในจุดที่คุณอุดมสมบูรณ์แล้ว วันที่คุณจะได้พบกับคนที่มีดวงชะตาผูกพันกันเนี่ย จะเป็นวันที่คุณนั้นมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ จิตใจคุณจะเข้มแข็ง แต่การแสดงออกภายนอกของคุณนั้นจะอ่อนโยนน่าเข้าหา 10 ถ้วยค่ะ และนี่คือการยืนยันว่าคนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้น เขาจะเข้ามาเพื่อเป็นครอบครัวกับคุณ ปรารถนาที่จะมีคุณตลอดไป คุณคือคนที่เขามุ่งหวังเอาไว้ว่าจะต้องสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ใครคนนี้จะอยู่กับคุณแบบที่มีความสุขค่ะ เห็นไหมคะ มีสายรุ้งพัดผ่าน มีแมวน้อยนะคะ 2 ตัว น่าจะเป็นความสุขที่อยู่กันแบบพอเพียงพอดีนะคะ ไม่หวือหวา แล้วก็เห็นคุณค่าในความรักที่คุณมอบให้ ใต้สำรับ4เหรียญค่ะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีความหวงแหนนะคะ เขาหวงแหนคุณมากๆ ด้วยความที่คุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความลึกลับ เจ้าเสน่ห์ มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมในตัวเอง อีกทั้งป้องกันตัวเองได้ จิตใจของคุณนั้นเข้มแข็งหนักแน่นและก็เป็นผู้ให้พลังงานของคนใจดี คนคนนี้เนี่ยเขาจะหวงแหนคุณมากๆ เขาจะคอยปกป้องคุณเสมอ เป็นพลังงานของคนที่รักแล้วก็เทิดทูนคุณ หวงแหนคุณ ใต้สำรับค่ะ 3 เหรียญ เป็นคนที่วางแผน ไว้เสมอ มีแพลนที่จะทำอะไรกับคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อยากไปเที่ยวกับคุณ อยากพาคุณไปเปิดหูเปิดตา อยากที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุข ไพ่สามถ้วยค่ะ ใครคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณ เป็นคนที่ ชอบทำให้คุณมีความสุข ชอบพูดคุยกับคุณนะคะ ชอบที่จะฟังคุณพูด ชอบที่จะเป็นที่ปรึกษาคุณ อยากให้คุณมีอะไรก็สามารถที่จะบอกเขาได้ อยากให้คุณมีความสบายใจ ไพ่ Justice ค่ะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรมในตัวเอง คนที่มีดวงชะตาผูกพันกับคุณนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่ จะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณมีให้เขานั้นมันสมดุลและเท่าเทียมกัน เขาจะไม่เอาเปรียบคุณในความสัมพันธ์และ10เหรียญนะคะ ไพ่มีทั้ง10เหรียญแล้วก็10ถ้วยนะ ดีมากๆเลย และนี่ค่ะ The Sun สุดท้ายปลายทางก็คือความสุข คุณและเขานะคะ จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเลยนะ เป็นดวงชะตาที่ ลงเอยกันได้ด้วยดีนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณมีคู่แท้ที่เป็นคนที่เขารักคุณมากๆนะ รักคุณมากมายแล้วคุณจะมีความสุข มากๆเลยค่ะในบั้นปลายชีวิตนะ คุณจะไม่ต้องกังวลใจเลยว่าเขาจะ พอใจในตัวคุณหรือไม่ เพราะคนคนนี้เขารู้ค่ะว่าคุณมีดีแค่ไหน เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขเสมอ แล้วก็จะคอยปกป้องคุณนะ คนคนนี้จะทำให้คุณมีความสุขและจะตามใจคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำนะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่ อ่อนหวานหรือช่างเจรจา แต่เขารักคุณหมดหัวใจ นะ สถานการณ์ภายนอกเนี่ย เขาดูเป็นผู้นำ เขาจะปกป้องนะคะ คนอื่นๆได้ เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนฉลาด หนึ่งเลยเนี่ย การที่เขามีวุฒิภาวะนะคะ เป็นคนที่มีความพยายาม ขยันภาคเพียรนะคะ นี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุที่ว่าคนที่มีดวงชะตาผูกพันกัน จะต้องมีศีลที่เสมอกัน และคุณก็เป็นคนคนนั้นนะ เป็น The Empress นะคะ พลังงานหน้าไพ่เนี่ยมี คนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษและชาวตุลนะคะลัคนาตุล The Empress นะคะ เป็น พลังงานของดาวศุกร์นะคะ คุณมีคู่ที่เขานั้นมีความเป็นผู้นำสูงนะ แล้วก็มีความยุติธรรม เป็นคนที่รักคุณแบบหวงแหนนะคะ ชอบพาคุณไปออกเดท อาจจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะ ชอบทำอาหารให้คุณทาน ชอบที่จะเห็นคุณมีความสุขนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ที่คุณจะได้พบเจอกันนั้นเป็นอย่างไร สถานการณ์ที่คุณทั้งคู่ จะได้พบเจอกัน เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ของ privacy security เป็นคนที่เก็บตัวนะเนี่ยคนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจอกันแบบลับๆ หรือไม่ได้เอิกกระเริกมากๆเลยนะคะ อาจจะ เริ่มคบเริ่มคุยกันในช่วงเวลาที่ คุณอาจจะอยากอยู่เป็นส่วนตัว มันเป็นช่วงเวลา ที่เป็นความรู้สึก คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้ อยู่กับความเหงาได้ นะคะ คุณอาจจะคุยกันมาแบบเงียบๆ ไม่ได้เปิดตัวอะไร ไม่ได้หวือหวา เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวาค่ะ นะ ชอบที่จะมีพื้นที่ส่วนตัว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการบรรลุเป้าหมาย นี่คือวันที่คุณจะได้เจอกับเขา คือวันที่คุณนั้น มีความอุดมสมบูรณ์และบรรลุภารกิจของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณอาจจะมีสิ่งที่คุณจะต้องทำนะ ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะไปโฟกัสอยู่กับเรื่องการงานของคุณอย่างเต็มที่เลยนะคะ ใครคนนี้กับคุณเนี่ยอาจจะคบคุยกันมาได้สักระยะหนึ่งเป็นช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เหมือนกับจะ เริ่มคุยกันมาแบบที่ รู้กัน นะ แค่คุณกับเขารู้กัน และต่างคนก็ต่างทำภารกิจเป้าหมายของตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่ time out break half time คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยหยุดพักความสัมพันธ์กันไปเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือการนิ่งเงียบ การหยุดพัก การพักเบรกนะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้ว คุยกันมาอย่างเงียบๆ ไม่ได้เปิดตัวอะไรนะคะ ในช่วงเวลาที่หยุดพักนิ่งเงียบกันไป ก็ต่างคนต่างอยู่ในช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว Clear purpose นะ เหมือนกับว่าบรรลุเป้าหมายนะคะนะ ช่วงเวลาที่คุณบรรลุเป้าหมายกันได้ทั้งคู่นะคะ เหมือนมาพบเจอกัน แล้วมีสถานการณ์ที่ให้เงียบหายกันไป นิ่งเงียบกันไปหรือแยกจากกันไป เพื่อให้คุณทั้งคู่นั้นมีแรงบันดาลใจที่จะทำให้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองนั้นสำเร็จ นี่คือ คนที่คุณ มีดวงชะตาผูกพันกับเขา ใต้สำรับค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ Curse นะคะ เป็นไพ่ของ เหมือนกับเป็นตำรับตำรา หรือ สิ่งที่ เป็นเป้าหมาย เหมือนเป็น คนที่มีดวงชะตาผูกพันกันมากๆเลยค่ะเนี่ย Supernatural เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คุณกับเขาผูกพันกันมากๆเลย ไพ่ใต้ของใต้สำรับเป็น Daydream นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยฝันถึงกัน เนี่ย มีความฝันถึงกันนะ และอาจเป็นคนที่รักสัตว์ด้วยนะคะ ฝันถึงกันบ่อยๆ หรือก่อนหน้าที่จะได้เจอกัน คุณมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณจะต้องได้เจอใครสักคนที่เป็นคนของคุณจริงๆ แต่คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังต้องบรรลุเป้าหมายของตัวเองนะคะ จึงไม่ได้ไปโฟกัสนะคะ และเป็นคนที่คุณนั้นเคยพักความสัมพันธ์กันไป เคยหยุด เคยนิ่งเงียบกันไปนะคะ ใช่เลยนี่เป็นคู่ภารกิจนะคะเนี่ย จนกว่าคุณจะบรรลุเป้าหมาย จนกว่าภารกิจที่คุณได้รับมาจะทำได้สำเร็จ ความสัมพันธ์ของคุณเนี้ยนะคะ เป็นอะไรที่ secret มากๆเลยค่ะ มันไม่ใช่ความลับนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ security อ่ะ มันปลอดภัยนะคะ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่รู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่ด้วยกัน ปลอดภัยที่ได้คบหาหรือไม่ว่าจะห่างกัน คุณก็ยังรู้สึกว่าต้องเป็นเขาเท่านั้นที่เป็นของคุณ คุณรู้สึกเป็นเจ้าของกันและกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ความรักของคุณเนี่ย คนที่มีดวงชะตาที่ผูกพันกันนะคะ เมื่อได้ลงเอยกันแล้วเป็นครอบครัวนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นเช่นไร ความรักความสัมพันธ์เมื่อลงเอยกันแล้ว Strength ความมั่นคงค่ะ ไพ่หมายเลข 19 ใครคนนี้จะรักคุณมั่นคงจริงใจมากๆเลย เขาจะมีความหนักแน่นในหัวใจ และ purification นะคะ การทำให้กระจ่าง หรือการเคลียร์ทุกอย่างเลย จะไม่มีความลับต่อกัน คุณทั้งคู่จะพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง คุณทั้งคู่จะเปิดเผยหัวใจแล้วก็จะเข้าใจกันมากๆค่ะ affection จะพากันเที่ยว พวกคุณทั้งคู่นี่ชอบเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ชอบหาความรู้ ชอบท่องเที่ยวไป อาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่ adventure นะคะ victory เห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่เขารักมากๆเลย victory ชัยชนะมงลงนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะให้เกียรติคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอย่างไรความสุขของคุณนั้นต้องมาก่อน เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะให้เกียรติเวลาให้คุณได้มีความเป็นส่วนตัว เขาจะเข้าใจคุณมากๆ คนคนนี้นะคะ ถึงเขาจะหึงหวง แต่เขาจะไม่งี่เง่า ไพ่ใต้สำรับ happiness ค่ะ ความสุข ความสมหวัง เขาจะทำให้คุณมีความสุข ใครคนนี้นะคะ มีคุณเป็นเป้าหมายและใต้สำรับค่ะ longevity อยู่กันไปยืนยาวเนิ่นนาน คุณกับเขาจะเข้าใจกัน และอยู่กันอย่างมีความสุข สุดท้ายเป็นความรักที่จะอยู่กันไปยันแก่เฒ่านะคะ เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ และก็ trust นะคะ คนที่จะเชื่อใจคุณและเป็นคนที่คุณสามารถเชื่อใจเขาได้เสมอเลย ใครคนนี้กับคุณเนี่ยมีความผูกพันกันมากมายเหลือล้นจริงๆนะคะ อีกใบหนึ่งใต้สำรับนะ ไพ่ลัคกี้นะคะ คนที่โชคดี ใครคนนี้เนี่ยหากเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเนี่ย คุณจะมีโชคดีนานาประการ และนี่ค่ะ continuance การสานต่ออีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าเคยพักความสัมพันธ์กับคุณไป แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ ในวันที่เขานะคะ หรือคุณนะทั้งคู่เลยนะคะ อยู่ในจุดที่เหมาะสมกัน มีความเท่าเทียมกัน มีการให้และได้รับที่เสมอกัน เขาเข้าใจคุณ เขารู้จักตัวตนของคุณดี เป็นคนที่คุณสามารถจะเชื่อใจเขาได้เสมอๆนะคะ ใครคนนี้กับคุณเนี่ยมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ หนึ่งเลยคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา คุณจะเป็นสุดที่รักของเขาตลอดไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ให้เกียรติคุณมากๆนะคะ สุดท้ายปลายทางคุณมีความสุขแน่ๆนะคะ กับความรัก คู่แท้ของคุณเป็นคนที่เขารักคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ เรามาดูข้อความกันอีกสักหน่อยดีไหมคะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกอะไร คนที่มีดวงชะตาที่ผูกพันกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาของเรา คุณกำลังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่า เวลาคือคำตอบ คุณได้ยินเสียงฉันกระซิบเรียกชื่อคุณไหม ฉันหวังว่าคุณจะอยู่เคียงข้างฉัน ฉันรักคุณมากๆ ฉันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งจึงจะมาหาคุณได้ คุณคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของฉัน ฉันอยากจะกอดคุณไว้ในอ้อมแขนนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ